ไอออฟไอออฟ
เอ้าขึ้นสีสิวะ
ฟิลเตอร์หนักอ่ะ
โอ้ตี อันนี้เรากำลังจะไปซ้อมคอนเสิร์ตนุ๊กปายนะครับ นุ๊กปาย
ครับ ไม่ผมก็ไปกินข้าวด้วยไง
ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
เนี่ย
อุตส่าห์ผมไม่พูดเลยนะ
3,200 คนตัวไรโดดไปนี่
ประมาณ30 นาทีเนี่ย
โอ้ปายน่ารักจังเลยขอบคุณนะครับ
ไม่คอมเมนต์ดีเลยนิดนึง
มา
ผมไม่เลย
เออ
บอกขอบคุณแทนไปไหม
อ๋อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ
คนสวยเอ้ยคนหล่อ เคยเห็นไอ้พวกที่ไม่เมื่อยอะไรสุดบ่
ยังไง
พวกที่ไม่เมื่อยอะไรสุดไหม
เออยังไง
เป็นยังไง
อ๋อน่ารักขอบคุณครับน่ารักขอบคุณครับนุกพี่หล่อไหมครับผมหล่อครับ
เออแล้ว
กุญแจบ้านกุญแจบ้านเห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว
เหนื่อยแล้วจะไลฟ์ทำไมใช่ไหม
น่ารักน่ารักขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่อหล่อครับไอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นุกไก่คือที่รักอ๋อก็นี่ที่รักก็อยู่นี่นะครับครับขอบคุณครับใคร <laughs> อันนี้สำหรับคนเมื่อยนะ
เหนื่อยเหนื่อย
เคยเห็นอันศิลปินเน็ตไอดอลที่เวลาเขาเหนื่อยๆไหม อารมณ์มาจอยอะไรสุดนะ ครับขอบคุณครับน่ารักขอบคุณครับผมขอบคุณครับรักนุกนะครับเอาไปเจอกันนะครับผมครับน่ารักขอบคุณครับนุกหล่อมากขอบคุณมากเลยครับบอกยุทธสองคำนี่แหละ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เนี่ย ไอ้แก๊ป บักแจ็คไปฮับเจ้า
แจ็คกี้
คือว่าตื่นบ่ายสองตื่นแต่10 โมงพุ่นล่ะ นี่แหละคนบ่สนใจในกลุ่มเป็นจังซั่นล่ะ เจ้าเขาอ่านกลุ่มจักเทียบ่
โจขึ้นเรียนเล่นนี่
หาแจ็คแจ็ค
อ๋อ
คนไม่สนใจในกลุ่มไม่เข้าดูในกลุ่มสักที
หมายถึงแกปเปอร์พีกเหรอ อ๋อ ไม่รู้ว่าพูดอะไรวะ ไม่เป็นไรง่วงนอน
โอเคครับฝากด้วยนะครับผมเป็นคอนเสิร์ตนะครับเอาออฟ
เกือบ
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
ฉีกว่ะ ไม่แขนฉีกว่ะ
นะครับ ก็ เนี่ย
โอ้
เขาแกล้งพี่นุ๊กแล้วเขาบอกว่าหนุ่มซอยตันหล่อมากออฟหล่อมาก
โอ้
ใช่ครับผม
มันเดลีมันเดลี
ดีเลยครับผมไปงานเนี่ยผมคิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลย
ใช่
ทั้งพี่นุ๊กพี่ปายทั้งพี่โจนะครับ
ใช่ครับผม
คิดถึง วงพวกเรา ชงมาสิชงมาสิ
อืม วงหำหวานเนี่ยบ่
วง
มันตะเสาตะเสาอยู่
คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับวันนี้ก็ได้โอ้ฟิลเตอร์มันจ่าซะเหลือเกินวะ เอานิ่มๆไป ก็คือปิดไปเลย อ่ะ สภาพ
เขาถ่าไป
หายแก๊ก
ถามมาด้วยก่อน
ไอ้แก๊ก
จะกี่มือกองนี่บอก
ครับ
เอาคือยังสั่น
มุกขี่ดากม้ามากเลย
สภาพ
มุกแบบนี้ขี่ดากม้ามาก
ได้อยู่
ตะเสาอยู่ตะเสาอยู่
เช้าอยู่
หัวบอเรียนหัวบอเรียน
โอเคครับทุกคน
ครับผม
ไม่ได้อยากทิ้งนะ พี่นุพี่ปายเขาบอกมาว่าออฟรีบปิดพี่ไม่มีสมาธิขับรถ
อืม
เขาบอก
ไอออฟมันจะปิดเอง
ใช่ใช่
แม่พี่กระซิบบอกผมเมื่อกี้
อ้าวพี่นุกกระซิบมาอีกแล้ว
ไม่ออฟบอกจะปิดเอง
เนี่ยไอ้โจเนี่ยดู
ไม่ได้กระซิบบอก
ใช่ใช่ใช่
แขนดิไอ้พี่โจสะกิดแขนผมน่ะ
เออ
ว่าออฟปิดปิดปิดมาสั่ง
เฮ้ย
ไอ้โจ
มันบอกว่าไงไป
พี่นุกสะกิดมา
มันบอกว่าโอ้ยผมอยากปิดแล้วพี่ผมอยากปิดไลฟ์แล้วเมื่อกี้
เออใช่เหมือนคุณพูดจับมือสิ
ทำไมพูดแบบนี้วะ
อืม
ฮะมึงใครมึงอะไรนะ
จับมือ เหมือนคุณพูดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวบักแจงต้องมานี่บักแจงอยู่ใส่แจง
เอาไปกิน
บ๊ายบายนะ
กูถามมึงอยู่หน้าออฟฟิศนี่
เราต้องใช้ลูกอ้อนน่ารักให้ครับแบบ
นะ เจอกันใหม่นะ
บอกข้างถนนนี่แม่ถ่ายอยู่
ลาแบบน่ารัก
เจอกันใหม่นะ
ข้างถนนนี่
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูออฟ
ครับ ขอบคุณมากครับผมครับ
โจ นกปายแจ็คทุกคนเลยนะครับ
ถ่ายอยู่ข้างถนนนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงกันนะ
ครับ
ถ่ายรูปให้ชมกัน
ใช่
ในไลฟ์สดก็ประมาณนี้ก็พอแล้ว
มันวางได้ก่อไปบอก
เราก็จะถ่ายรูปให้ดูเราไป
ก่อนขึ้น
มันอยากปิดไลฟ์สดแล้ว
ไหนบ้าง
นี่คนนี้จะปิดครับ
อยากปิดไลฟ์สดแล้ว โอ้ยฟิลเตอร์อะไรของมึงเนี่ย เอาไปไหนได้
เป็นอย่างมันก็โอเคนะ
ปากแดงแต่ว่า
จริงเอางั้นเราลองปิดฟิลเตอร์ดีกว่า รอดทุกคนเรารอดทุกคนเราหล่อ นี่
ครับผม ตอนนี้เราก็จะไป
กูนะบ่รอด
ได้อยู่ได้อยู่
กินข้าวกันนะครับนานๆที
ครับ เห็นไหมเนี่ย
ต้อนรับน้องออฟกลับบ้าน
โอ้โหเหมือนไปไกลเลยเนาะ
ไอออฟมันได้ออกงานคนเดียวพี่บอกว่าพี่จะไปเที่ยวน้ำทะเลด้วยก็ไม่ให้พี่ไป
เหมือนไป
เอาสิวะ
ด้วย ฮะ
ไปบางแสนได้ข้าววะเดี๋ยวค่อยกลับมาซ่อม
เอ้าซ้อมทางไหนกินไปกินเขา
บางแสนสองเลย
คิดถึงพี่ๆมากเลยคิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆนะก็ผม
เอ้ยเด้ ไอออฟสะกิดทำไมวะสะกิดตลอดเลย
ก็เราต้องใช้ลูกอ้อนเพื่อจะ
สะกิดเพื่อที่จะอยากให้ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์ นะครับปิด
เอ้าทำไมเป็นคน
พี่ช่วย
ผมจะปิดไลฟ์แล้วนะ
แบบนี้
พี่ผมขี้เกียจคุยกับ FC แล้ว
เอ้าทำไม
ปิดไลฟ์หน่อย
เฮ้ย
ไอออฟพูด
ยัง
นี่ไงเขาพูดแล้วนะเห็นไหมเขาพูดแล้ว
แบบนี้เหรอ
สายตา
แต่ตาเราก็
บ่งบอกว่าพี่ช่วยผมหน่อยผมขี้เกียจคุยกับ FC แล้ว
ผมแพ้เขาแล้วครับ เรื่องการพูด ไม่หรอกเราจะได้คุยกันเรื่องงาน ผมจะ เปิดเพลงซ้อมกับพี่ๆในรถแล้วเพราะว่า
เอ้าซ้อมไปไหน
ซ้อมไปงานหน้าไงงานต่อไป
อ๋อ
พระเจ้า ตอนนี้เราอยู่หน้าค่ายสิงห์นี่ขวามือก็ค่ายสิงห์แล้ว
รอแจ็ครอแจ็ค
เราแก๊กอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ปะ
ไปหิวเขา
เอาไอ้โจดื้อมาไอ้โจดื้อมา
โอ้ยสิ
ฮะไม่ได้พูด ก็เราจะไปกินข้าวกันนะครับผมแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะปิดไลฟ์นะผมว่าหิวข้าวเฉยๆนะครับผม ก็ออฟว่า
โอ้มันหูล่างมันก็เหยียบไปไว้เนี่ย
เขาโยนมาอย่างนี้แหละ ใช่พูดนะ
มันเนี่ย
มันเห็นห้องบ่ล่ะ
โอ้ย
โอ้หนาว
คือสดเขาเลยวะ
สดตัว นี่แหละ
สดสดสดจัด
สภาพพวกเรามันประมาณนี้แหละ
ใช่ เราก็ไม่ได้โกหกใครนะครับพวกเราก็หน้าแบบนี้แหละ
ครับ <laughs>
เวลา เจอตัวจริงเดี๋ยวจะว่า ทำไมมันหน้าไม่เหมือนปกเลย
เนี่ย
อ่า
เออ แอบให้กูแซ่คือเก่าขอบใจ
มันจะเหยียบไหมยังเลย
ขี่แทรกมากเลย
อีแซงมาเหยียบเป็นรอยอ่ะว่างั้น
อืม
โอ้ยเห็นหลุด
โอ้ย
อ่ะทุกคน ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปลงให้ดู
นี่ไง
ครับ
เนี่ย
นี่ไง
ใช่ใช่
น่ะรถ
<laughs> พูดอะไร
นี่ไง LPG นี่
อะไร
เออใช่เนี่ยเปิดใหม่แล้วเนี่ย
เออนั่นเนี่ย
LPG
เออทำงานเป็นทีมมาด้านหน้า
เออ
ด้านหลังเราช่วยกันดิ
เออใช่
เอาไอ้โจห้องเออ
ก็เดี๋ยวเราจะ อัพรูปให้ลง
อ่า
อั พรูปลงให้ดู
ให้ดู
อัพรูปลงให้ดูนะครับ ว่าพวกเราไปไหนบ้าง เดี๋ยว
ครับ
รูปให้ลุง
เราก็จะขอตัว ปรึกษากันนิดนึงว่าเราจะกินอะไรบ้าง
อ่า อ่า
ครับผม
เขาไม่ชวนพี่สอนไม่สอนอะไรสิเจอกันพี่สอน ฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาชมกันนะฮะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวจะปิดไลฟ์ไปละ
เอ้ยเอ็งเก่งหรือไงวะ เอ็งเก่งไงวะ
<laughs> ผมมาเถอะ
เออ
ฉันถูกไหมเล่นถูกไหมโอเค
มาเถอะมาเถอะ
เออ
<laughs> โอเค
โอเค
bye bye ครับทุกคน bye bye เอา
เจอกันครับบ๊ายบาย
bye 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 โอเคขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย